เราก่อนเข้าห้องเรียนเรา ไหว้ครูกันก่อนค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ก็ได้เวลาเรียนนะคะกล่าวนมัสการพระภิกษุสามเณรทุกรูปท่านผู้มีศีลทุกคนทุกท่านกล่าวสวัสดีนะคะพี่น้องพุทธบุตรพุทธสาวิกาทุกคนทุกท่านนักเรียนครูวิปัสสนาปี 2นะคะสาธุค่ะ เราเปิดหนังสือไปที่หน้า 43 โอ้พี่กบอบมาก่อนเพื่อนเลยวันนี้วันเกิดพี่กบขอให้พี่กบมีความสุขนะคะ ทุกท่านอวยพรให้พี่กบหน่อยเร็วนี่อยู่ตรงนี้กันหมดนักเรียน เสียงดังๆเลยค่ะออกอากาศเลย
ให้คุณกบมีความสุขมากๆเลยนะคะ
คุณย่าบอกให้คุณกบมีความสุขมากๆเลยนะคะ
พวกเราคอยคุณกบมานะ
เราคอยคุณกบมา
ขอให้คุณครูกบ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะค่ะ
พี่บังเอิญขอให้คุณกบสุขภาพแข็งแรงนะคะอะไรอีกนะลืมไปแล้ว
มีความสุขมากๆค่ะ
<laughs> มีความสุขมากๆค่ะ <laughs> คุณปูแล้วคะ
ขอคุณกบมีสุขภาพแข็งแรงทำอะไรสำเร็จทุกอย่าง
ขอให้คุณกบสุขภาพแข็งแรงทำอะไรสำเร็จทุกอย่างนะคะ น้องจิ๊บนะคะวันนี้วันเกิดพี่กบทำบุญสร้างหนังสือสวดมนต์ตั้ง 5,500 บาทเลยไหมใช่ไหม
5,300
5,300 สาธุอนุโมทนานะคะ
ค่ะสาธุอนุโมทนากุศลนะคะ
ค่ะ
ขอให้กุศลที่พี่กบได้ เป็นเจ้าภาพนะคะ พิมพ์หนังสือสวดมนต์เพื่อให้ธรรมะเป็นทานนะคะ
ทำบุญวันเกิด
ค่ะ
ค่ะ
ทำบุญวันเกิดในวันนี้ก็ขอให้เป็นพลวะปัจจัย เป็นนิสัยตามส่งให้พี่กบได้มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา คือนิพพานนะคะ มีนิพพานเป็นที่อย่างลง มีนิพพานเป็นเบื้องหน้า
ค่ะ เบื้องหน้า
มีนิพพานเป็นที่สุดในชาติปัจจุบันนี้เลยนะคะโดย
มีนิพพานเป็นที่สุดในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ฉับพลันเลยค่ะสาธุค่ะ
สา ธุค่ะอาจารย์ช่วยแทรกแซงในการพูด ดูคนอวยพรวันเกิดอ้าวดูมีคนมานั่งอยู่แถวนี้ด้วยนะเนี่ย น้องอบอุ่นนะคะสวัสดีค่ะ
พี่กบค่ะ
พี่กบ
ขอให้พี่กบมีความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรง
มีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ขอให้สมความปรารถนานะคะ
ให้คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ ไปฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วแพ้โควิดอาจารย์ก็เลยต้องรับมา แล้วแพ้วัคซีน เกือบตายมาหาอาจารย์หน้าเป็นสีชมพูปากเป็นสีชมพูเลยนะคะอ่ะไปนอน นะนอนไปต่อไปแล้วก็ฟังธรรมที่ อีกสองท่านนะคะอีกสองท่านมีการงานต้องไปเก็บลูกอะไรนะ
อินทผลัม
ต้องไปเก็บลูกอินทผลัมคุณช่อกับพี่แสงนะคะนักเรียนอีกสองท่านเพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของสวนอินทผลัมนะคะแต่ลูกศิษย์เป็นค่ะ ลูกศิษย์สวนธนเชษฐ์ใช่ไหมคะ เป็นเจ้าของสวนอินทผลัม นำอินทผลัมมาทีละคันรถกระบะนะคะ <laughs> อาจารย์ก็เลยต้อง ถ้าไม่รีบเก็บเดี๋ยวมันจะเน่านะคะก็ต้องรีบเก็บลูกเอาลูกสดมั่งลูกสุกบ้างกวนไว้แล้วก็ทำเป็นแยมไว้ให้ทุกคนทานสงสาร บางทีเรา โควิดเยอะไม่กล้าออกไปข้างนอกก็ไม่มีของหวานทานนะคะก็ได้แยมนี่แหละค่ะมาต้อยๆลิ้นกันก็พออยู่ได้ <laughs> แทนขนมนะคะ รอขนมอยู่นะเนี่ยไม่รู้ใครจะส่งมาให้ นะคะแฮกเกอร์อะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ
ยังบอกจะส่งแครกเกอร์มาให้รออยู่นะคะ
จะส่งแครกเกอร์มาให้รออยู่นะคะเอาละค่ะนักเรียนครูนะคะนักเรียนครูปี2อาจารย์ทักทายพอดีเห็นพี่กบนะคะอาจารย์ก็เลยวันนี้เป็นวันเกิดของพี่กบก็ทำบุญตั้งแต่เช้านักเรียนเปิดหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้นภาคที่1เล่มที่1ไปที่หน้า43อ่านพร้อมๆกับอาจารย์นะคะ เราวันนี้ไม่ใช่ออกแค่ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้จบแล้วก็จะมีช่วงชุดพิเศษสอบอารมณ์นักเรียนครูปี1นะคะอาจารย์ไม่ได้ตรวจการบ้านให้มาเป็นอาทิตย์แล้วในการสอบอารมณ์ก็เลยจะรวบออกอากาศทีเดียวเพราะว่าถ้าอาจารย์นั่งพิมพ์นะคะก็จะใช้เวลาเป็นชั่วโมงฉะนั้น อาจารย์นั่งพิมพ์แล้วมันช้ามากสู้พูดออกอากาศไปเลยไม่ต้องพิมพ์โอเคไหมคะ งั้นตอนนี้เราเรียนก่อนนะคะเปิดหน้า43แล้วในหัวข้อที่45ค่ะ นักเรียนอ่านพร้อมอาจารย์เลยค่ะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
เรากำหนดใจด้วยใจอย่างนี้แล้ว
ย่อมรู้ชัดบุคคลบางคนในโลกนี้ ผู้มีจิตผ่องใสว่า ถ้าบุคคลนี้พึงทำกาละในสมัยนี้ พึงตั้งอยู่ในสวรรค์ เหมือนที่เขานำมาเชิดไว้ฉะนั้นข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตของเขาผ่องใส ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แหละเพราะเหตุที่จิตผ่องใส สัตว์บางพวกในโลกนี้เมื่อตายไปย่อมเข้าถึง
สุคติโลกสวรรค์
ให้แจ้งซึ่งคุณวิเศษคืออุตริมนุสธรรมอันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐอย่างสามารถได้ด้วยจิตที่ไม่ขุ่นมัว ข้อนี้เป็นฐานะที่จะมีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตไม่ขุ่นมัว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายต้นจันทร์บัณฑิตกล่าวว่าเลิศกว่ารุกขชาติทุกชนิด เพราะเป็นของอ่อนและควรแก่การงานฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่อบรมแล้วทำให้มากแล้วย่อมเป็นธรรมชาติอ่อนและควรแก่การงานเหมือนจิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตที่อบรมแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นธรรมชาติอ่อนและควรแก่การงานฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราย่อมไม่เล็งเห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วเหมือนจิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตที่แปลงได้เร็วเท่าใดนั้นแม้จะอุปมาก็กระทำได้มิใช่ง่าย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จิตนี้ผ่อง แต่ว่าจิตนั้นแลเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จรมา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
จิตนี้ผุดผ่อง
และจิตนั้นแล พ้นวิเศษแล้วจากอุปกิเลสที่จรมา สาธุนะคะ พอดีมีแมลงเยอะหน่อย ทั้งแมลงผึ้งทั้งแมลงวันแมลงผึ้งเขาก็จะมาตอมลูกอะไรนะ อินทผลัมนะคะอินทผลัมนี่ดีอย่างหนึ่งนะคะแบบไม่เน่า นะไม่มีหนอน เวลาที่เขาสุกงอมแล้วเนี่ยถึงเขาจะนุ่มเละลงไปแต่ว่าผึ้งกลับมาตอมเห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าเขาเปรียบคนดีเหมือนผึ้งเปรียบคนไม่ดีเหมือนแมลงวัน เพราะแมลงวันมักจะตอมในสิ่งที่ไม่สะอาด เน่าแต่ผึ้งมักจะตอมในสิ่งที่สะอาดเห็นไหมคะ ลูกตรงเนี้ยที่เขาเอามาให้อาจารย์เห็นไหมสัญญาถ้าพูดเรื่องโลกโลกสัญญาอาจารย์จะไม่จำแต่ถ้าพูดเรื่องทางธรรมสัญญาในธรรมดีมากเลยนะ ค่ะอ่ะเรามาดูในหัวข้อที่เราอ่าน นะคะ45พระศาสดาทรงตรัสว่าเนี่ย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากำหนดใจด้วยใจอย่างนี้แล้วนักเรียนเข้าใจคำว่ากำหนดใจด้วยใจไหมคะ กำหนดใจด้วยใจหมายความว่าเราต้องรู้ใจเราก่อน เราต้องรู้ทันใจเราก่อน รู้ทันกิเลสของเราก่อน อย่างถ้าบอกว่าถ้าสมมุติบอกว่าเราพูดกับใครคนใดคนหนึ่งแล้วเราบอกว่าฉันเป็นคนอย่างนี้แหละ พอพูดคำนี้ปุ๊บนักเรียนต้องระลึกให้ได้ว่าคำว่าฉันเป็นคนอย่างนี้แหละนั่นคือกิเลสที่เรียกว่าทิฏฐิมานะ มีทิฏฐิมานะกล้า มีมิจฉาทิฏฐิ นักเรียนต้องรู้อย่างนี้นะคะถ้านักเรียนไม่รู้อย่างนี้ นักเรียนก็จะกระทำซ้ำๆในพฤติกรรมว่าฉันเป็นอย่างนี้แหละ พูดกับใครไม่ถูกใจก็ฉันเป็นอย่างนี้แหละ การที่บอกพูดกับใครแล้วไม่ถูกใจแล้วบอกว่าฉันเป็นอย่างนี้แหละ ซ้ำๆอยู่อย่างนั้นเนี่ย แล้วไม่หยุดพฤติกรรมนี้แสดงว่าไม่กำหนดรู้ใจตนเอง เห็นไหมคะแต่ถ้าหากว่านักเรียนพูดขึ้นมาปุ๊บอุ๊ยฉันเป็นอย่างนี้แหละนี่คือมิจฉาทิฏฐินะ กำลังกำหนดรู้ใจตัวเองไหมคะ
รู้ค่ะ
รู้ฉันเป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างไรล่ะ
มีมานะทิฏฐิ
มีมานะทิฏฐิพระพุทธเจ้าสอนไหมคะ
สอนค่ะ
สอนไม่ให้มีมานะทิฏฐิ ฉะนั้น เรามีมานะทิฏฐิอย่างไรเราก็ไล่ถามลงไป เรามีมานะทิฏฐิที่มีอัตตาตัวตนยึดมั่นว่าเป็นฉัน แล้วมีอย่างแรงกล้าด้วยจึงใช้คำพูดว่าฉันก็เป็นอย่างนี้แหละ ทีนี้พอเรารู้ว่าเรา มีอัตตาตัวตนยึดมั่นถือมั่นมากถึงขนาดว่าล่วงออกมาทางวาจาว่าฉันเป็นอย่างนี้แหละ เพราะใจมันยึดก่อนมันถึงพูดออกมาถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
พอเราระลึกได้ว่าเรากระทำผิดคำสอนของพระพุทธเจ้าฮิริโอตปะเกิดไหมคะ
เกิดละอายแก่
เกิดละอายแก่ใจ เมื่อฮิริโอตปะเกิดปุ๊บเราก็ รู้ว่า ไม่ใช่เรานะสอนตัวเองไหมคะ
สอน
พอสอนตัวเองอย่างนี้เรียกว่ากำหนดใจตัวเองไหมคะ
หมดจ้ะ
กำหนดใจตัวเองได้ละ วันนี้เรากำหนดใจตัวเองได้แล้วพออีกวันหนึ่งเราไปเจอเหตุการณ์อีกกำลังคุยกับกันอยู่กับคนอื่น เสร็จแล้วเราได้ยินคนอื่นพูดว่าฉันก็เป็นอย่างนี้แหละ ในขณะนั้นเราจะกำหนดใจด้วยใจได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เราก็กำหนดใจคนอื่นได้เลยว่า อาการของเขานี้กำลังมีอุปาทาน ยึดมั่นถือมั่นในตนเองมากมีมานะทิฏฐิเหมือนเราเมื่อวานเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการกำหนดรู้ใจด้วยใจเนี่ยนะคะ ไม่ได้ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่การที่ไปนั่งดูว่าเขากำลังคิดอะไรไม่ใช่ แต่ต้องรู้วาระจิตของเราก่อน รู้ว่าจิตของเราเนี่ยมีกิเลส เมื่อจิตมีกิเลสแล้วมันทำพฤติกรรม ทางกายอย่างนี้เมื่อจิตมีกิเลสแล้วมันทำพฤติกรรมทางวาจามีคำพูดอย่างนี้ เมื่อจิตมีกิเลสแล้วมันทำความคิด นะคะให้เศร้าหมองให้ไม่สะอาดให้สกปรกมีมิจฉาทิฏฐิอย่างนี้ เมื่อเราระลึกได้ถึงจิตที่มีกิเลสมันสร้างพฤติกรรมอย่างนี้ออกมา เราก็จะถ้าเราเป็นสาวกเพราะเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ค่ะไม่ใช้คำว่าถ้านะคะ ใช้คำว่าเพราะเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเราจะมีพฤติกรรมเช่นนั้นไม่ได้ ฉะนั้นอริยสาวกทั้งหลายจะมีหิริโอตตัปปะทันทีเลยว่า ต่อไปอย่าคิดอย่างนี้นะ เพราะว่านี่คือการยึดมั่นถือมั่นมาก เพราะว่านี่คือมิจฉาทิฏฐิอริยสาวกก็จะสอนตัวเองอย่างนี้ พออริยสาวกสอนตัวเองอย่างนี้แสดงว่าในขณะนั้น สาวกของพระพุทธเจ้ากำลังกำหนดรู้ใจตนเองอยู่ไหมคะ
กำหนดรู้ใจตัวเอง
กำหนดรู้ใจตนเองฉะนั้นเมื่อมีหิริโอตตัปปะอย่างนี้บ่อยๆสอนตัวเองอย่างนี้บ่อยๆอริยสาวกก็เลิกพฤติกรรม ที่ยึดมั่นถือมั่นนั้นได้ เมื่ออริยสาวกเลิกพฤติกรรมยึดมั่นถือมั่นนั้นได้แล้ววันหนึ่งถ้ามีใครทำพฤติกรรมที่ตนเองเคยทำผิด อริยสาวกจะรู้ไหมคะ
รู้ค่ะ
รู้เนี่ยคือความหมายของการว่ากำหนดรู้ใจด้วยใจอย่างนี้แล้ว เห็นไหมคะฉะนั้น มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ทำไมอาจารย์ถึงรู้วาระจิตลูกศิษย์ เพราะอาจารย์เป็นคนชั่วมาก่อนไหมคะ
อาจารย์เคยเป็นมาก่อนเลย
อาจารย์เคยเป็นมาก่อนค่ะ อาจารย์ยึดมั่นถือมั่นเยอะมาก่อน อาจารย์เถียงคนอื่นหน้าดำหน้าแดงว่าฉันก็เป็นของฉันอย่างนี้แหละเป็นไงคะเคยทั้งนั้นแหละค่ะแต่อาจารย์หยุดพฤติกรรมนั้นได้ไงคะ เวลาอาจารย์จะเถียงอาจารย์ก็ระลึกได้ว่าเนี่ยจิตกำลังยึดมั่นเนี่ยจิตกำลังมีอุปาทานแล้ว ความเคารพในพระพุทธเจ้าเราก็หยุด แม้ว่าเราอยากจะเถียงแทบเป็นแทบตายแต่เพราะเรารักพระพุทธเจ้า เราก็ไม่กล้าที่จะก้าวข้าม